เบลล่า ราณี ช่วยสร้างห้องเก็บยา นับเป็นนางเอกสาวที่คอยช่วยเหลือสังคมอย่างไม่ขาดสาย สำหรับสาวเบลล่าราณีแคมเปน ที่ล่าสุดเจ้าตัวและสมาคมศรัทธาธรรมสถิต มูลนิธิพุทธรังษี ได้ร่วมกันสร้างบุญใหญ่ด้วยการบริจาคทรัพย์สร้างห้องเก็บยาให้แก่ศูนย์บริการสาธารณสุข หกสิบสี่ คลองสามวา เพื่อใช้เป็นสาธารณประโยชน์ต่อไป โดยมีครอบครัวและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องต่างมาร่วมรับมอบกันอย่างชื่นมื่นเลยทีเดียว ซึ่งล่าสุดช่วงนี้กำลังใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ที่เราจะต้องมอบให้แก่กัน งานนี้คู่จิ้นสุดฟินอย่างคู่ขวัญ นางเอกรุ่นพี่คนสวยเบลล่าราณี และพระเอกน้องใหม่กองทัพพีค จากละครให้รักพิพากษา Dare to Love ละครรักต่างวัยช่อง สามสาม เอช ดี ผลิตโดยค่ายละครชลลัมพีโปรดักชั่นจำกัด ทั้งคู่เลยไม่พลาดควงคู่กันมามอบกำลังใจและความสุขให้แฟนๆ ผ่านวิกฤตและลอกใหม่ครั้งนี้ไปด้วยกัน และยังถือเป็นการมอบความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทย และส่งความรักและปรารถนาดีจากกองทัพพีค ที่ถึงแม้เจ้าตัวจะไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทย แต่ไม่เคยลืมแฟนๆที่บ้านเกิดอย่างแน่นอน ซึ่งปีนี้ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบัน ส่งผลให้เราไม่ได้จัดกิจกรรมสงกรานต์เหมือนที่ทุกคนรอคอย คู่จิ้นเบลล่าพีค เลยขอเสิร์ฟความสนุกในคอนเซปต์สงกรานต์ทิพย์จินตนาการ เล่นน้ำกันอย่างปลอดภัย ช่วงนี้การอยู่กับบ้านพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวคือสิ่งที่ดีที่สุด พอนอกจากจะสงกรานต์จะเป็นประเพณีที่สำคัญของไทยแล้วนั้น ยังพิเศษใส่ไข่ตรงที่ว่าเป็นวันครอบครัวของคนไทยอีกด้วย ได้เห็นเคมีสไตล์สนุกๆแบบฉบับสงกรานต์ทิพย์ของคู่นี้แล้วนั้น บอกเลยว่าปังมากๆ อดใจรอกันอีกนิดเดียวได้ฟินกันทั่วประเทศเต็มๆแน่นอน ในละครให้รักพิพากษา Dare to Love และก่อนหน้านี้ก็ถึงเวลาที่หนุ่มเวียร์จะต้องเดินทางไปยังประเทศออสเตรเลีย เพื่อเข้าร่วมการถ่ายทำภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ งานนี้หวานใจนางเอกสาวเบลล่าราณี เลยถือโอกาสมาส่งกำลังใจให้พี่เวียร์ถึงที่สนามบิน ทั้งยังโพสต์รูปคู่ลงอินสตาแกรมส่วนตัวเบลล่าแคมเปน พร้อมเขียนข้อความถึงหวานใจหนุ่มด้วยความภาคภูมิใจว่า ดีใจด้วยจริงๆกับก้าวใหม่ของคุณ ใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่ ไปโชว์ให้ทั้งโลกเห็นนะว่าเราสุดแค่ไหน เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ